Tir Tir เธอเธอหรือว่าเทรึเทรึเนื้อคุชชั่นนะมันจะมีการแบ่งมุมนิดนึง คล้ายๆกับยี่ห้อหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว
ปกติไม่เป็นแบบนี้นะ
This packaging is kind of hard to open, isn't it? ส่วนข้อเสียนะครับ ใครเขาแต่งหน้ากัน 72 ชั่วโมง ถ้าเทียบกัน 2 รุ่นที่ผมเคยใช้นะครับ สวัสดีครับผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้ผมมาทำ full review กับคุชชั่นรุ่นนี้ของ Tirtir นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยผมใช้แล้วรู้สึกยังไงนะครับ ก็จะรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาติ และชอบดูรีวิวชัดๆแบบ 4K อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ออกมาเนี่ย คุณจะได้รับการแจ้งเตือนครับ Basic Information นะครับ ผมมีสภาพผิวผสมนะครับ ปัญหาผิวตอนนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของพวกรอยดำจากสิวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีพวกรูขุมขนกว้างบริเวณหน้าแก้มกับตรงข้างจมูกด้วยนะครับ เอาไว้เป็น preference เผื่อว่าใครมีสภาพผิวใกล้เคียงกันครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คุชชั่นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เป็นของยี่ห้อ Tirtir นะครับ มันอ่านว่า Tir Tir เธอเธอหรือว่าเทรึเทรึใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Crystal Mesh Cushion นะครับ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็น glowing finish นะครับ ปริมาณของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 15 กรัม ราคาเต็มอยู่ที่ 690 บาทนะ บางครั้งเนี่ยในแอปเขาก็จะมีการลดราคาตามโปรโมชั่นอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะช้อปปิ้งจะได้ไปดูราคากันได้ว่าเท่าไหร่นะ packaging ของเขานะครับจะเป็นตลับคุชชั่นที่มีความเป็นวงรีแบบนี้เหมือนกับตัวรุ่นสีแดงที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ รุ่นนี้จะแตกต่างกว่าเดิมตรงที่ว่า packaging เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกสีใสๆแล้วก็ทำ cutting ให้มันเป็นเหมือนกับคริสตัลนะครับให้มันเล่นไปกับชื่อของรุ่นนี้มันมีความเป็นเหมือนกับของเล่นเด็กนิดนึงอ่ะพลาสติกตรงนี้เปิดมาก็จะเจอกับกระจกแล้วก็พัฟของเขาก็จะมีมุมแหลมแบบนี้นะครับเอาไว้สำหรับเก็บเข้าซอกมุม เปิดมาตอนแรกเลยเนี่ยจะมีตัวซีลนะครับซึ่งดีมากเลย แต่พอเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อคุชชั่นนะมันจะมีการแบ่งมุมนิดนึง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเพราะมันเป็นภาษาเกาหลีนะในการใช้ครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องกดเขาแล้วก็เกลี่ยดันให้กับตัวอีกส่วนหนึ่งของเขานะครับที่น่าจะเป็นสารบำรุงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยให้มันผสมเข้ากันนะครับเพื่อที่จะให้เป็น finish ที่มีความ glow นะครับอ่ะหลังจากผสมกันแล้วเนี่ยคือผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วไอ้ตรงขาวๆตรงนั้นนะมันก็หายไปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นตัวคุชชั่นแบบนี้ ซึ่งชื่อของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น mesh cushion ใช่ไหมครับเขาจะเป็นตาข่ายที่เวลาเรากดลงไปแล้วเนี่ยตัวรองพื้นน่ะมันก็จะอยู่ข้างล่างแล้วก็จะ pick up ขึ้นมานะครับด้วยความที่มันมีความฉ่ำมากๆ อันนี้อาจต้องกดเบาๆ อย่ากดเยอะมากไม่งั้นมันจะขึ้นปริ้นขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับมันจะมีการคล้ายๆกับยี่ห้อหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงช่วงท้ายนะครับเฉดสีของรุ่นนี้นะครับตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับผมใช้เบอร์ 23N นะซึ่งมันก็อาจจะขาวกว่าผิวนิดนึง แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ครับแต่ที่น่าแปลกใจก็คือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับเบอร์ 23 ของรุ่น Crystal นะครับกับเบอร์ 23 ของรุ่นสีแดงเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับสวอชขึ้นมาแล้วนะครับเห็นความต่างไหมไอที่เข้มกว่าเนี่ยคือรุ่น Mask Fit สีแดงนะครับส่วนที่อ่อนกว่าก็คือรุ่น Crystal ที่ผมรีวิวในวันนี้นะครับอันนี้ FYI นะครับเผื่อใครสงสัย texture ของเขานะครับจะมีความฉ่ำๆนะบาง glow มีความเล่นแสงเยอะมากนะครับมีความฉ่ำวาว dewy โดยที่มันไม่ได้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะผิวนะครับมีกลิ่นหอม floral อ่อนๆนะ coverage ของรุ่นนี้เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ medium นะครับเขาบอกว่า build กันปกปิดขึ้นได้ด้วย แต่สำหรับผมผมว่า อากาศของเมืองไทยเราเนี่ยถ้าบิวการปกปิดด้วยคุชชั่นที่มีเนื้อลักษณะ finish แบบนี้เนี่ยมันอาจจะรู้สึก ระหว่างมันอาจจะไม่รอดได้นะครับ แล้วเดี๋ยวระหว่างที่ผมลงบนผิวให้ดูนะครับ เรามาฟังคำเคลมของเขากัน คำเคลมของเขาเนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลีแปลไทยที่ผมต้องเอาไทยมาแปลไทยอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะ ผมจะพยายามเต็มที่นะ คุชชั่นรุ่นนี้นะครับมีค่ากันแดดอยู่ที่ SPF 50บวก PA 4บวกให้ผิวเปล่งปลั่งสุขภาพดีด้วยส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นที่ชื่อว่า Oxygen Skin แล้วก็ Pearl Protein นะครับ รวมไปถึง Tremella Fusiformis Polysaccharide สามารถเพิ่มการปกปิดเพิ่มมากขึ้น ให้การติดทนยาวนานถึง 72 ชั่วโมงโดยที่ไม่หมองคล้ำ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ครับ พอลงทั่วหน้าแล้วก็จะได้ finish แบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีความ glow dewy ขึ้นมาเลยนะครับ มันจะดูเหมือนกับขาวลอยนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาแต่งหน้าจริงๆเราจะมีการใช้ bronzer contour เอามาซ่อมอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าให้ดูว่า finish ผิวเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู before กับ after กันครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เรามาดู Wear Test ของคุชชั่นตัวนี้กัน
วันนี้เป็น Wear Test กับ คุชชั่น tirtir รุ่น Crystal นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ สภาพผิวเป็นแบบนี้นะ เมื่อเช้ามีการเซตด้วยแป้งฝุ่นบางๆนะครับ ไม่ได้กดแน่นมาก แล้วก็ตอนนี้วันนี้อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มมีความร้อนขึ้นมาแล้วนิดนึงนะครับ จากที่ผมส่องกระจกตะกี้เนี่ยยังไม่มีพบปัญหาอะไรนะครับ คือมันยังไม่มีคราบอะไร ความ glow เนี่ยมันก็มีอยู่นะครับมันมีความฉ่ำเล่นแสงขึ้นมาแบบนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกหนักหน้าสีไม่ drop ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท้ายวันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับคุชชั่นตัวนี้ครับ อัปเดต Wear Test นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ มันเงาขึ้นมานะครับ มันดูเปียกๆมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้กับคุชชั่นรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากที่ผมส่องกระจกมาดูเนี่ยตรงบริเวณหน้าแก้มนะครับ มันจะมีเหมือนกับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องนี้มันจะเห็นหรือเปล่าตรงข้างๆจมูกอะครับ มันจะเหมือนกับว่าไปเน้นรูขุมขนตรงช่วงหน้าแก้มนิดนึง ปกติไม่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีเนื้อคุชชั่นนะครับ มากระจุกกระจุกรวมกันอยู่ตรงบริเวณรูขุมขนตรงหน้าแก้มที่มีปัญหา แต่อย่างอื่นตรงอื่นเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผิวมันก็สวยดีแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกหนักผิวอะไรนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองใช้ต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นสรุปความรู้สึกหลังการใช้ครับ
กลับมาแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้คุชชั่นรุ่นนี้มาระยะหนึ่งนะครับตะกี้ผมไปแต่งหน้าเต็มมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเซตแป้งนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ซึ่งปกติถ้าเซตแป้งมันก็จะ drop ความเงาลงไปนิดนึงนะครับ FYI แต่ผมจะโชว์ให้เห็นว่า finish ของคุชชั่นตัวนี้นะเป็นยังไงนะ ผมขอแบ่งเป็นข้อดีและข้อเสียแล้วกันนะครับ ข้อดีข้อแรกนะครับก็คือว่าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยให้ finish ฉ่ำวาว glowy สะใจสำหรับใครที่ชอบสายผิว glow มากๆเลยครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนชอบผิว glow นะ ผิวที่ดู glow เนี่ยมันดูเปล่งปลั่งดูสุขภาพดี แล้วก็ดูไม่ aging ด้วยนะครับ ถ้าให้เทียบความฉ่ำเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความฉ่ำคล้ายๆกับตัว Romand Bare Water ที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ เป็น mesh เหมือนกันด้วยนะครับ เนื้อเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเลย This packaging is kind of hard to open, isn't it? Mesh ของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะดูดีขึ้นมาหน่อยนะ ตรงนี้เป็นของ Tirtir นะครับ ตรงนี้เป็นของ Romand ครับ พอปาดขึ้นมาแล้วเนี่ยของ Romand สีสว่างกว่าในเบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ให้การปกปิดน้อยกว่า บางกว่า ลื่นกว่า Tirtir เนี่ยจะหนึบกว่าหน่อยนึงนะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับก็คือว่าเขาเบาสบายผิวนะ ให้ผิวเป็นธรรมชาติ ทาไปแล้วก็จะมีคนทักว่าเอ้ยผิว glow ดีจังนะ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างขึ้นกล้องนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบผิว glow ฉ่ำนะ ถ่ายขึ้นมาแล้วมันดูแบบสะท้อนแสงเงาฉ่ำวาวสวยดีเลยนะ แต่ในตัวจริงถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำใช้ชีวิตอยู่ในความร้อนๆเนี่ย มันก็อาจจะดูไม่ได้สวยเหมือนกับรูปภาพ อันนี้คือตามความเป็นจริงนะ เพราะว่าอากาศตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมครับ คุชชั่นที่มีความวาวอย่างนี้แล้วเจอกับความร้อนๆเนี่ย ตัวจริงอะครับรู้สึกว่ามันจะวาวไปหน่อยก็ซับหน้านิดนึงนะครับ ตอนที่ผม test คุชชั่นรุ่นนี้แรกๆนะครับยังเป็นช่วงปลายปีที่อากาศมันเย็นๆอยู่ มันก็ยังรู้สึกว่าแบบเออสบายใช้ง่ายผิวสวยนะครับ แต่ว่าพอมันมาตอนช่วงปัจจุบันนี้เนี่ยที่อากาศมันเริ่มมีความร้อนขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าระหว่างวันมันอาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาได้เดี๋ยวผมจะพูดถึงจุดนี้ในข้อเสียนะครับมีวันที่ผมลองทาแล้วผมไม่เซ็ตแป้งเลยนะก็ไปทั้งอย่างเงี้ยใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้ถึงตอนเย็นนะครับไม่มีปัญหาอะไรโชว์ขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นผมว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทาแล้วอยู่ในห้องแอร์หรือว่าอยู่ในประเทศที่มีความเย็น เอาไปใช้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศที่มีอากาศเย็นอย่างนี้เนี่ยได้เลยครับจะได้ผิวที่ฉ่ำวาวสวยเลยนะ ข้อดีข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่าสีของเขาเบอร์ 23 เนี่ยมันโอเค มากกว่ารุ่นตลับสีแดงของเขาอะนะครับคือตัวนี้เนี่ยพอทาทั้งหน้าแล้วมันอาจจะดูขาวใช่ไหมครับแต่เราสามารถใช้ bronzer มาซ่อมให้คอกับหน้าเนี่ยมีความกลมกลืนกันได้ แต่ส่วนอันนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันติดส้มๆ ข้อดีผมนึกได้ตอนนี้ประมาณนี้นะครับส่วนข้อเสียนะครับอย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยก็คือว่าในบางวันเนี่ยมันก็ดูผิวสวย แต่บางวันเนี่ยมันก็จะไปรู้สึกว่าเน้นรูขุมขนมาก โดยเฉพาะตรงบริเวณหน้าแก้มเนี่ยมันจะเห็นเป็นแบบตุ่มๆๆๆขึ้นมานะครับแล้วก็ผมว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีรูขุมขนกว้างนะ ไม่แน่ใจว่าวันที่ผมลองเนี่ยเป็นวันที่อากาศร้อนแล้วรูขุมขนมันบานเบอะขึ้นมาหรือเปล่ามันก็เลยเจอปัญหานี้นะครับเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ที่ผมลองในวันที่อากาศมันเย็นๆเนี่ยไม่เจอปัญหานี้ขึ้นมา Keep in mind นะครับว่าบางทีอาจจะเกิดกับเรื่องของสกินแคร์ที่ผมใช้ด้วยเพราะวันที่ผมเจอปัญหานี้เนี่ยเป็นวันที่ผมใช้สกินแคร์มากกว่าปกตินะครับอาจจะเป็นตรงจุดนั้นที่มาทำให้มีกระทบตรงนี้ด้วย แต่ก็นั่นแหละ ผมว่าใครที่มีปัญหารูขุมขนกว้างนะครับแนะนำว่าสกินแคร์ไม่ต้องลงเยอะแล้วก็อาจจะใช้ primer ช่วยด้วยก็ได้ครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกก็คือว่าคุชชั่นตัวนี้เนี่ย ต้องเกลี่ยดีๆนะครับไอ้เจ้าตัวพัฟเนี่ยบางทีเราต้องไปเกลี่ยไอ้ดันให้ตัวส่วนผสมมันผสมกันใช่ไหมครับแล้วเราอาจจะจิกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเยอะเกินไปใน everyday เนี่ยผมไม่ได้มีเวลาในการแต่งหน้าเยอะผมก็รีบๆแต่งใช่ไหมครับระหว่างวันไปส่องกระจกดูมันจะมีปัญหาพวกตกรูขุมขนตรงจมูกบ้าง ตรงหน้าแก้มบ้างนะครับต้อง touch up นิดนึงนะครับเอาทิชชู่ซับๆหรือว่าเกลี่ยๆนิดนึงนะจริงๆปริมาณที่เขาแนะนำนะครับก็คือกด 2 ครั้งแล้วก็มาผสมบริเวณถาดแล้วก็ลง ครึ่งหน้าหรือทั่วหน้าเลยขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้การปกปิดประมาณไหนนะครับผมว่าอันนี้เป็นอันที่ไม่เหมาะกับการใช้เยอะๆครับข้อเสียอีกข้อนึงนะครับคือผมไม่ค่อยชอบพัฟของเขานะครับถึงแม้ว่าผมจะชื่นชอบพัฟที่มีรูปทรงเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เอาไว้เวลาเข้ามุมใช่ไหมครับแต่ว่าเขาอะทำไมทำสีดำแล้วทำไมไม่ทำสีดำให้มันเป็นสองฝั่งคือพอเป็นสีขาวอะพอเวลากดไปแล้วอะคุชชั่นมันเลอะข้างบนพัฟแบบนี้นะครับมันทำให้มันดูสกปรกอะมันดูเลอะตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมใช้เลยนะครับผมค่อนข้างมีความ OCD นิดนึงนะมันก็รู้สึกเห็นแล้วก็จะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรเราเอาพัฟอันอื่นมาใช้แทนก็ได้นะครับหรือว่าใช้แปรงมาลงคุชชั่นแทนก็ได้นะครับมันขัดใจนิดนึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่าคำเคลมที่เขาบอกว่าตัวนี้ติดทน 72 ชั่วโมงโดยไม่คลาดเคลื่อนผมว่ามันก็ ใครเขาแต่งหน้ากัน 72 ชั่วโมงมันก็ต้องล้างไหมคือถึงแม้ว่าจะเมาแล้วนอนไปเลยโดยไม่ล้างหน้ามันก็ไม่ถึง 72 ชั่วโมงนะไม่ถึง 72 ชั่วโมงเพราะมันก็มีวันที่มันเลือนๆนิดนึงนะครับถ้าเราอยู่ในอากาศหนาวๆมันอาจจะอยู่ถึงก็ได้นะต้องเข้าใจว่าตอนนี้อากาศมันไม่ได้หนาวแล้วนะครับมันก็เลยอาจจะมีการเลือนนิดนึงนะครับตัวนี้ติดแมสไหมติดเล็กน้อยครับตอนนี้ก็นึกถึงข้อเสียได้ประมาณนี้นะครับอ่ะสรุปนะครับผมว่าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยเป็นคุชชั่นที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบความ glow ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบตัว Roman Bare Water เนี่ยคุณก็น่าจะชอบอันนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันปกปิดน้อยเกินไปลองใช้รุ่นนี้ของ Tirtir ดูนะครับเวลาใช้เนี่ยต้องเกลี่ยดีๆนะครับอย่าใช้ปริมาณเยอะเกินไปนะครับตัวนี้พอเซตแป้งไปแล้วมันก็จะมีความ matte จากแป้งใช่ไหมครับแต่พอระหว่างวันพอผ่านไปแล้วเนี่ยความ glow มันก็จะทะลุขึ้นมาครับถ้าเทียบกัน2รุ่นที่ผมเคยใช้นะครับผมให้ตัวนี้ชอบมากกว่านะครับเอาเป็นว่าโดยรวมผมว่าก็เป็นคุชชั่นที่ดีตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าจะมีข้อที่จะต้องระวังในการใช้นิดนึงนะผมว่าน่าจะครอบคลุมทุกอย่างแล้วถ้าผมตกหล่นตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาถามข้างล่างนี้ได้เหมือนกันนะครับใครสนใจคุชชั่นตัวนี้นะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเอาไว้ข้างล่างนะครับเผื่อใครอยากจะไปช้อปปิ้งนะครับใครดูรีวิวผมมาบ่อยๆเนี่ยก็น่าใช้เบอร์เดียวกันได้นะครับและนี่ก็จะเป็นรีวิวทั้งหมดของคุชชั่นรุ่นนี้นะครับของ Tirtir รุ่น Crystal Mesh นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อคุชชั่นรุ่นนี้ของ Tirtir นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับถ้าอยากเห็นกันบ่อยมากขึ้นไปตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram นะครับโดยเฉพาะใน Instagram นะผมจะ active นะนะครับมาพูดคุย say hello กันได้นะและบางทีจะมีคอนเทนต์ที่เร็วแล้วก็แตกต่างจากในนี้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย